Brianna's Secret Club.
สวัสดีค่ะ เอ่อ ใครเห็นซาลอนไหมคะ เห็นซาลอนไหมอะ
เห็นค่ะ อยู่ตรงนู้นค่ะ
ตรงไหน
ตรงนู้นค่ะ
อ๋อ ตรงนั้นเหรอ ขอบคุณนะ
โอเค
บาย
บาย
สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีจ้ะ หนูขอทำเปลี่ยน เปลี่ยนสีผมได้ไหมคะ อ๋อ ได้จ้ะ เดี๋ยวรอก่อนนะ ได้ค่ะ แล้วรอนั่งลงตรงนู้น โอเค อ่า ได้สีผมแล้ว ข้างหนึ่งจะเป็นสีชมพูและข้างหนึ่งจะเป็นสีส้ม เดี๋ยวเริ่มจากสีชมพูก่อน โอเค เดี๋ยวตรงนี้หน่อยนะ อยากให้มันเข้มๆหรืออ่อนๆ อืม เอาอันไหนก็ได้ค่ะ โอเค และพอเสร็จจะต้องจ่ายเท่าไหร่เหรอคะ ก็ประมาณหกร้อยสีส้มโห ทำไมมันแพงอย่างนี้หรอคะ ก็มันเปลี่ยนสีไง โอเคค่ะ เอาสีหลายอันดีกว่าไหม ไม่เอา เอาสีม่วงกับสี เอ้ย สี สีชมพูกับสีส้ม โอเค อ่า สีชมพู ได้แล้ว ต่อไปโอเค อืม เอาสีชมพูอีกนิด อืม หรือว่า เอาสีส้มมาไว้ด้วย <laughs> อ่ะ เสร็จแล้ว โอ้ เริ่มดูสวยแล้ว
โอ้
ผมหนูสวยจังเลย ขอบคุณนะคะ
อ่า
ไม่เป็นไรจ้า มาตอนไหนก็ได้
ได้อยู่
ปุ๊บปุ๊บขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
แล้วก็ได้อยู่
บ๊ายบาย ชอบผมหนูไหมจ๊ะ
ชอบมากเลย สวยมากเลยนะ
โอ้เพื่อนหนูคงชอบแน
อืม ไม่ไป
่ๆ ซาลอนที่นั่นล่ะ อยากได้เปล่า
ใช่ไหม
ไม่ล่ะ
ใช่ อ้าวทำไมล่ะ
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ เพราะว่าเธอชอบสีผมตัวเองอยู่แล้วเหรอ
ใช่
โอเค บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ แล้วก็อย่าลืม subscribe นะคะ บ๊ายบาย